COIN NEWS MOON กด Subscribe ด้วยนะครับ
สโมสรฟุตบอลอันหนึ่งใน เยอรมันนะครับได้ตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าจับมือหรือเป็นพันธมิตรกับ Baby Doge นะครับเพื่อจะสร้าง เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่และนี่จะเป็น เอ็น เอฟ ที และทำให้ Baby Doge Go to the Moon อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon วันนี้เรามา Moon กับ Baby Doge นะครับเรามากาวด้วยกัน ถ้าคริปโตเนี่ยในช่วงนี้ราคา Bitcoin เนี่ยกลับขึ้นมา สามหมื่นเก้าพัน แล้ว นะครับแล้วเราก็หวังว่า อ่ามันจะไป สี่หมื่นสองพัน ให้ได้ นะไปต่อ แล้ว Ethereum นะครับก็จะไป สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย ให้ได้ นะครับ เราก็มานั่งลุ้นกันว่าในช่วงนี้ ตลาดคริปโตเนี่ย จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นการเป็นขาขึ้นครั้งนี้นะครับผมว่าโอกาสเนี่ยเหมาะเลยสำหรับ Baby Doge นะ ทำไมนะครับเนื่องจาก Baby Doge นะณตอนนี้ คือใช้จังหวะดีมาก โฟกี้เนี่ยจังหวะไม่ค่อยดีเสียดายนะโฟกี้นะครับแล้วก็ชีบะจังหวะในการ การโดยเฉพาะโฟกี้เนี่ยจังหวะในการโปรโมทเชิงรุกเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับไปโปรโมทตอนขาลง แล้วเจ้าของโปรเจกต์หรือว่าคนที่สะสมในโฟกี้ก็รู้สึกทนไม่ไหวก็เลยทิ้งเหรียญไปนะครับเพราะว่า มันต้องลงทุนกับเหรียญใหญ่ด้วย นะครับ เอาแหละนะเราก็จะเห็นนะครับว่าโฟกี้เนี่ยก็ เป็นรุ่นพี่เลย นะครับวันนี้ Baby Doge ทำตามบ้างแต่ว่า renovate ใหม่นะครับคือการพัฒนาตัวเองใหม่ ทำดีลเนี่ยให้คมให้ชัดมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการเป็นพันธมิตรนะครับกับฟุตบอลในประเทศเยอรมันชื่อ ที เอส จี Hoffenheim นะครับอันเนี้ย ขอเรียกตัวย่อว่า ที เอส จี แล้วกัน สะกดยากนะครับคำที่อยู่ข้างหลัง ก็ดีลเนี้ยจะเกิดขึ้นนะครับและมันจะ ได้ความวินวินทั้งสองฝ่าย ฝ่ายของ ที เอส จี นะครับสโมสรฟุตบอลจะได้อะไร จะได้เรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับเข้าไปในวงการคริปโตและขาย เอ็น เอฟ ที ที่เป็นสโมสรของตัวเอง และแฟนคลับนะครับที่เป็นแฟนคลับเดนตายและอยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซี ก็น่าจะมีความสนใจใน เอ็น เอฟ ที มากยิ่งขึ้น ส่วน Baby Doge นะครับ Baby Doge จะได้อะไร Baby Doge จะได้ เรื่องของการโปรโมท อ่าในทีมอแลนตานะครับ ของประเทศอิตาลี นะครับซึ่งเป็นสโมสรดาวรุ่งใหม่ๆเลย โฟกี้ก็ทำการโฆษณานะครับโดยมีป้ายไฟเป็นป้าย แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีจะมีการ โฆษณาในเหรียญ โฟกี้ก็ทำอย่างนั้นนะครับ Baby Doge ก็จะทำอย่างนั้นแต่ว่าก็ให้โอกาสนะครับจากทีมงานก็จะพัฒนา เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ยเพื่อให้ทาง ทางสโมสรฟุตบอลมีรายได้เพิ่มอีกทางนึง โอ้อันนี้เป็น เป็นดีลที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆและในสถานการณ์อย่างนี้ถ้าคริปโตเริ่มกลับมา ผมต้องบอกคำเดียวนะถ้าคริปโตเริ่มกลับมา ตลาดนะครับ ก็จะหมุกบูม และ Baby Doge มาในจังหวะที่ดีก็จะมูน ถ้าตลาด มันบูมนะครับ แล้ว Baby Doge จะมูนแน่นอน อาจจะได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด ตัว นะครับแล้วก็เข้า Binance อันนี้อาจจะเป็นข่าวดี ที่ที่กาวกันนะครับ กาวไปเรื่อย แต่ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น Baby Doge ตอนนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงราคาเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ สามสาม สี่ ดอลลาร์อันนี้ณข่าวนะครับแต่ตอนนี้ไปสามสิบแปดแล้ว นะครับ สามพันแปดร้อย นะ ฉะนั้น Baby Doge นะครับก็จะสร้าง เขาเรียกว่า loyalty คนเยอรมันเนี่ยจะรู้จักมากขึ้นและคงเข้ามาถือในเหรียญ Baby Doge เนี่ย มากขึ้นด้วย นะครับและเรานั่งลุ้นด้วยกันว่า Baby Doge เนี่ยจะมีคนถือถึง นะครับ ล้าน สี่ แสน ครับ อ่านะครับ ฉะนั้น เราก็จะเห็นนะครับ ว่า Baby Doge เนี่ยจะ มี คนถือเนี่ยถึงล้านสี่แสนในเร็วๆนี้ ล้านสี่แสนนะ ผมบอกประมาณนั้นนะครับ และตอนนี้ Baby Doge นะครับก็มีในช่วงเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาอันเนี้ยณเวลาข่าวนะครับเขาบอกว่า เรื่องของ อ่าการขายเนี่ยนะครับประมาณการซื้อขายรายยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านกว่าๆนะครับดอลลาร์ เยอะมากเลยนะถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ทรงอยู่ ศูนย์จุดแปด ตัว เหรียญบ้าอะไรนะครับ ที่ ศูนย์แปด ตัว แต่ปัญหาคือว่า คนถือถึงล้านสาม ก็มี Baby Doge ตัวเดียวเนี่ยแหละ เราจะดูเหมือนกันนะครับว่า Baby Doge เนี่ย มันจะ กาวไปได้ถึงไหน มันจะได้มูลไปถึงไหน มันจะได้รุ่งไปถึงไหน มันจะได้ อะไรไปถึงไหนนะครับ มันจะมูลหรือเปล่า ซึ่ง ถ้าเราวิเคราะห์โดยรวม ถ้าตลาดดี เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ ด้วยความกาว พลังมหากาวนะครับ ของ ตอนนี้ที่ มีด้วย นะครับ ว่าจะเข้า Binance ผมเชื่อว่า ความกาวเนี่ย ทำให้นักลงทุน นะครับ ตัดสินใจที่จะ ลาก แท่งเทียนสีเขียวเนี่ย ยาวไปจนถึง ศูนย์เจ็ด ตัวหรือ ศูนย์หก ตัวเลยก็ได้ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไง สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่วันนี้เรามาเติมความกล่าวด้วยกัน และผมก็หวังนะว่าท่านผู้ชมทุกท่าน จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจเนี่ย นะ ทักเข้ามาในเพจ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดในการเข้ากลุ่มให้ วันนี้นะครับเรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อ Penguin นะครับ เราก็มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Penguin Stock นะ แพลตฟอร์มมันน่าจะเป็น Penguin Stock นั่นแหละนะครับ ใครอยากสร้างรายได้ นะครับ ก็สามารถ เข้าไปใน โหลดแอปนะครับ เข้าไปดูวิดีโอ เก็บชั่วโมงดูวิดีโอ ทำตามเงื่อนไขการขุดเหรียญนะครับ ก็จะได้เหรียญเป็น Penguin Stock ออกมา และถ้าเกิดแชร์เพื่อนนะครับ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์แบ่งด้วย อ่ะ ผมบอกประมาณนั้นนะว่า Penguin Stock เนี่ยดีมากๆนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าจะไปเปรียบเทียบกับทาง อ่า TikTok ได้ แต่เป็นวิดีโอสั้นๆ ไลฟ์สด แบบเดียวกัน นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เล็ก แต่ว่า เขาก็อยากที่จะเรียกคนดูนะครับ โดยการ คุณสามารถเป็น อินฟลูเอนเซอร์ของเขาได้ หรือว่าจะดูวิดีโอเก็บชั่วโมงตามนั้นได้ อย่าพลาดโอกาสนะครับ แต่ผมไม่ได้เชิญชวนในการลงทุน ไม่ได้เชิญชวนว่าคุณต้องมาดู ลองใช้ความชอบของคุณตัดสินใจเอาเอง สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่จะติดตามด้วยกันนะครับ เพราะผมก็หวังว่า Baby Doge เนี่ย จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ